เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงเครื่องปั่นน้ำผลไม้เครื่องนี้ก่อนเลยนะครับ ใส่กล่องมาอย่างดีแกะดูกัน แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีนี่เลยเครื่องปั่นน้ำผลไม้ขนาด สองจุดห้า ลิตรปลั๊กไฟแบบสองขาโถปั่นขนาดใหญ่อันนี้เป็นทางด้านล่างโถปั่นขนาดใหญ่มาพร้อมฝาปิดและโถปั่นขนาดเล็กอันนี้เป็นทางด้านล่างและมีฝาปิดให้เช่นกันจะใช้โถใหญ่ก็ได้โถเล็กก็ได้ฝาปิดโถปั่นใส่ตรงนี้ และมีที่กวนให้ เอาไว้กวนตอนปั่นน้ำแข็งปั่นน้ำผลไม้ได้เลยมาดูรอบตัวเครื่องก่อนนะปุ่มด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับที่หมุนตรงกลางนี้เป็นการปรับ speed ความเร็วด้านขวามืออันนี้เป็นปุ่มควบคุมการปั่นส่วนตรงนี้เป็นที่วางโถตรงนี้เป็นขาล็อกใบมีดอันนี้เป็นทางด้านล่างเครื่องมีขาตั้งเป็นแบบยางกันลื่นให้สี่จุดช่องพัดลมระบายความร้อนเดี๋ยวมาลองทำน้ำปั่นกินกันนะครับ ผมจะปั่นน้ำแดงนะครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เริ่มปั่นเลย ลองปรับ speed นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยลองเปิดดูนะครับ เนื้อน้ำแข็งไม่เกล็ดแบบนี้เลยทำน้ำปั่นน้ำผลไม้ดื่มที่บ้านได้เลยใช้งานได้ง่ายและก็สะดวกแบบนี้อยากได้เครื่องปั่นน้ำผลไม้ดีแบบนี้ใช้งานได้หลากหลายแบบนี้กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยมีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ